โฮสต์สวัสดีครับผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาวุธโลก วันนี้เรามีเรื่องราวสุดเร้าใจของเครื่องบินรบระดับแนวหน้า Rama Skyhawk ยานรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนสมการการครองอากาศในยุคใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาไปดูตั้งแต่เบื้องหลังการออกแบบ ระบบอาวุธความสามารถพิเศษรวมถึงบทบาทที่อาจเปลี่ยนรูปแบบการรบในอนาคต ภาพ close up ตัวเครื่องบิน Skyhawk บนรันเวย์ยามพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า โฮสต์ Rama Skyhawk ไม่ใช่แค่ชื่อที่ฟังเท่ๆ แต่มันคือผลจากเทคโนโลยีขั้นสูง ผสมผสานพลานุภาพจาก stealth ระบบอิเล็กทรอนิกส์การรบและความคล่องตัวสูงสุด ทำให้มันเหมาะกับภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่การต่อต้านอากาศยานไปจนถึงการโจมตีเป้าผิวดินแบบแม่นยำ ภาพกราฟิก แผนผังการออกแบบตัวเครื่องแสดงปีกเครื่องยนต์และช่องบรรจุอาวุธ โฮสต์ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Skyhawk ถูกออกแบบให้มีรูปทรงที่ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ โครงสร้างใช้วัสดุผสมซึ่งเบาแต่แข็งแรง การติดตั้งเครื่องยนต์ไว้ในตำแหน่งที่ช่วยลดลายเซ็นความร้อน และช่องเก็บอาวุธแบบภายใน Internal Weapon Bay ทำให้สามารถพกพาอาวุธจำนวนมากโดยไม่ทำลายลักษณะ stealth ภาพภายในช่องอาวุธเปิดปิดแสดงจรวดนำวิถีและอาวุธนำวิถีแบบต่างๆ โฮสต์ ช่องบรรจุอาวุธภายในสามารถบรรจุขีปนาวุธอากาศสู่พื้นความแม่นยำสูง รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ๆที่ติดตั้งระบบนำทางขั้นสูงทำให้ Skyhawk สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบโดยไม่ต้องพึ่งพาการติดตั้งภายนอกที่เพิ่มลายเซ็นเรดาร์ ภาพคลิปเครื่องบินบินโจมตีเปรียบเทียบกับกราฟความเร็วและรัศมีการปฏิบัติการ โฮสต์ สมรรถนะด้านความเร็วและการบินก็ไม่ธรรมดา Skyhawk ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เจเนอเรชันใหม่ที่ให้แรงขับสูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง ผสานกับการควบคุมการบินขั้นสูง ทำให้มันมีความคล่องตัวระดับสูงทั้งในการต่อสู้ระยะใกล้และการเข้าออกพื้นที่โจมตีอย่างรวดเร็ว ภาพ เอช ยู ดี ของนักบินแสดงข้อมูลเซ็นเซอร์และเป้าหมาย โฮสต์ แต่ถ้าพูดถึง สมอง ของ Skyhawk สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือระบบอิเล็กทรอนิกส์การรบ เอ อี เอส เอ Radar รุ่นล่าสุดระบบจับภาพอินฟราเรดขั้นสูงและระบบการสื่อสารแบบ network ที่เชื่อมต่อกับเครื่องบินหุ่นยนต์ และระบบบัญชาการทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบเดี่ยวๆแต่เป็น node สำคัญในเครือข่ายสงครามยุคใหม่ ภาพแอนิเมชันแสดง Skyhawk แลกเปลี่ยนข้อมูลกับโดรนสำรวจและเรือรบในพื้นที่ Host การเชื่อมต่อแบบนี้ช่วยให้ Skyhawk รับรู้สถานการณ์รอบตัวได้กว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากโดรนสำรวจที่อยู่สูง ทำให้สามารถตัดสินใจโจมตีหรือหลบหลีกได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพหลายชาติให้ความสำคัญมาก ภาพ close up ระบบป้องกันตนเองเช่นชุด อี ซี เอ็ม และเครื่องปล่อยลังรบ Host อีกประเด็นสำคัญคือระบบป้องกันตนเอง Skyhawk มาพร้อมชุด Electronic Countermeasure อี ซี เอ็ม ที่สามารถรบกวนคลื่นเรดาร์และการนำทางของข้าศึก นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบยิงลูกระเบิดควันหรืออุปกรณ์สร้างความงุนงงต่อศัตรูในกรณีถูกโจมตี ภาพบทสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญ เสียงผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญ Rama Skyhawk ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ยุทธวิธีร่วมสมัย นอกจากจะเน้นการทำลายล้างแล้วยังเน้นการเอาตัวรอดและการแลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งเป็นหัวใจขององค์การรบยุคดิจิทัล ภาพตัดกลับมาที่ host ยืนหน้าจอขนาดใหญ่แสดงแผนที่การปฏิบัติการ Host แล้ว Skyhawk ทำอะไรได้บ้างในสนามรบจริง หนึ่ง การต่อต้านเครื่องบินข้าศึกแบบ บี วี อาร์ Beyond Visual Range ด้วยขีปนาวุธนำวิถีความแม่นยำสูง สอง การโจมตีเป้าผิวดินที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เช่นสนามบินและฐานทัพด้วยอาวุธนำวิถีแบบเจาะแนวรับและ สาม การสนับสนุนทางอากาศให้กับกองกำลังภาคพื้นดินด้วยความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายจากระยะไกล ภาพจำลองการปฏิบัติการ Skyhawk ปล่อยขีปนาวุธบินหลบและรับข้อมูลจากโดรน Host นอกจากนี้ Skyhawk ยังได้รับการออกแบบให้รองรับการใช้งานที่หลากหลาย เช่นภารกิจลาดตระเวนไกล Long Range ไอ เอส อาร์ ภารกิจสนับสนุนด้วยอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ และภารกิจเฉพาะกิจระดับสูง ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีค่ามากสำหรับการป้องกันประเทศและการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ ภาพ slow motion ขณะเครื่องบินบินผ่านเมฆ เสียงเครื่องยนต์ก้องกังวาน Host แต่ทุกเทคโนโลยีไม่ใช่ไม่มีจุดอ่อน Skyhawk มีค่าใช้จ่ายสูงทั้งในการพัฒนาและบำรุงรักษา การใช้ชิ้นส่วนขั้นสูงต้องการบุคลากรที่มีฝีมือ และการขึ้นระบบซอฟต์แวร์อิเล็กทรอนิกส์ย่อมเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งเป็นช่องโหว่ที่ต้องจัดการอย่างรัดกุม ภาพกราฟิกแสดงต้นทุนการบำรุงรักษาและการฝึกนักบิน Host อีกปัจจัยคือการตอบรับจากกองทัพ บางกองทัพอาจมองหาขีดความสามารถเฉพาะทางหรือเครื่องที่ราคาถูกกว่า แต่อีกหลายชาติที่ต้องการความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีจะให้ความสำคัญกับรุ่นอย่าง Skyhawk เพราะมันให้ทั้งการรุกและการป้องกันในระดับสูง ภาพโฮสต์ยืนข้างโมเดลขนาดเล็กของ Skyhawk โฮสต์มาดูรายละเอียดด้านอาวุธกันบ้าง Skyhawk รองรับการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ๆที่มีระบบเซ็นเซอร์หลายรูปแบบรวมถึงอาวุธอากาศสู่พื้นความแม่นยำสูงที่ใช้ จี พี เอส และ อิน ไอ แบบคู่ เพื่อการเจาะแนวป้องกันที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถพกอาวุธที่ปรับแต่งได้สำหรับภารกิจเฉพาะ เช่นกระสุนระเบิดแบบเจาะคอนกรีตหรืออาวุธที่ลดการทำลายล้างรอบข้าง ภาพตัดสลับสาธิตการติดตั้งอาวุธและการเปลี่ยน loadout โฮสต์สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบเพื่อรองรับการผสานกับโดรนรบ Skyhawk สามารถทำหน้าที่เป็น แม่ ให้โดรนรับคำสั่งส่งเป้าหมายหรือแม้แต่ใช้โดรนเป็น ปีกเสริมหรือป้อมป้องกัน ซึ่งแนวคิดนี้เปิดทางให้เกิดยุทธวิธีใหม่ๆที่ยืดหยุ่นและลดความเสี่ยงต่อนักบิน ภาพแอนิเมชันกลยุทธ์การใช้งาน Skyhawk กับโดรน โฮสต์ในมุมมองนโยบายและภูมิรัฐศาสตร์ การมีเครื่องบินอย่าง Skyhawk อาจเปลี่ยนสมดุลในภูมิภาคได้ ชาติที่มีเครื่องจักรเช่นนี้ย่อมมีอำนาจในการตอบโต้และกดดันคู่ต่อสู้ในระดับสูง แต่ก็ต้องเผชิญกับการคว่ำบาตรหรือการตอบโต้ทาง